เอ้ย ว่าวันนี้นะครับพวกเราก็จะอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอาวันนี้นะครับพวกเราก็จะมา เอาชีวิตรอดสองหัวใจ เหมือนเดิมต่อ EP 2ครับ หลังจาก EP ที่แล้วคือพวกเราแพ้นะครับ ไม่รอด แตกเลยแบบแหละ ครับ คราวนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันเนี้ย นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงหายไปไหนวะ เสียงหาย โอเคนะครับเปิดเสียงให้แม่งสุดไปเลย นี่ สรุปหูแตกเยี่ยมเลย อ๋ออีอาโอ้โหเราอยู่ได้เราอยู่เอ้ยไม่ใช่ได้มาจากไหนวะเราอยู่ใกล้ด้วยนะ โอเคแค่บอกเดียวนี่อะไรน่างง เอ๊ะ อันนี้คือหลังบ้านนะครับ ผมได้เปลี่ยนดีไซน์บ้านใหม่เพราะว่า บ้านเก่าล้มบ่อยครับ ซื้อ จะซื้อเพิ่มทำไมวะอย่ามายุ่งสวีไฟเดี๋ยวค่อยทำค้อนทั้งเกม ซื้อทำไมวะตัวเองก็มีอยู่173ผมคิดว่าผมน่าจะหลอนแน่เลย <laughs> ผมเริ่มหลอนกับเกมละ <laughs> นี้ต่อบันไดไปเลย เฮ้ยนั่ง เงา เฮ้ยตกเฉย เฮ้ยมีเสียงด้วยผมเพิ่งรู้ เพราะผมไม่ได้เปิดเสียงดังเลยขนาดนั้น โอ้ยอย่าแหลกดิ แบบคว่ำเลย หมายว่า มันถึงว่าตรงโทรศัพท์คว่ำนะครับ เฮ้ย ทีนี้เนี่ยรอดแน่นอน อยู่โคมไฟตกใส่หัวเอาใช่ไหม อยู่โคมไฟตกใส่หัวเรียบร้อยไม่ตายหรอก โคมไฟตกใส่หัวไม่ตายหรอก แต่แค่มันจะเพิ่มเป็นอุปสรรคของพวกเรามันจะขวางทางแล้วพวกเราก็เดินไม่ได้ ถูกปะ ถูกแล้ว เออถูกแล้ว เออเดินตกเออโง่มาก <laughs> เออ เต็ม นี่นะไม่ลงหัว ลงหัวดิไม่เล่นเลย แต่สองวันแจ้งมันนะครับ อายืนกลางแจ้งเลย ยืนกลางแจ้งเลยนะครับ เพื่อน เย่หล่อๆเหมือนเดิมเย่เย่เย่ Skibidi Toilet Skibidi dum dum yes yes Skibidi dum deep deep Skibidi dum dum yes Skibidi dum dum yes yes Skibidi dum deep deep Skibidi dum dum yes yes Skibidi dum deep deep เมื่อกี้ผมไม่ได้ร้องอะไรนะครับเชื่อผมว่าผมไม่ได้ร้องอะไร ขนาดตัวเองยังไม่เชื่อเลย แล้วคนดูเขาจะเชื่อเหรอ เชื่อดิ นะ เออเชื่อดิ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ นั้นจบ What the hell นั่นอะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะนั่นน่ะบ้านคนนั้น <laughs> เออ What the hell โอ้โห มีแต่อะไรวะเนี่ย เนี่ย อะไรวะเนี่ยว่าอยู่อะไร ใช่ไม่ใช่ ไปแล้วไปแล้วไม่คงว่า โอ้นะบ้านคนเนี้ยมันแปลกที่สุดเลย <laughs> บ้านคนนี้โคตรแปลกอะทุกคนเขาบอกเลย น่ะ ไป โอ้ เนี่ยฮิฮิเหรอ ใครมันชื่อฮิฮิวะ ไอเจ้าของบ้านคนนี้ไงมันชื่อว่าฮิฮิ เฮ้ยพายุสายฟ้านี่มันมา3 รอบแล้วรอบแรกคือตอนที่เราเข้าเกมมาวันนี้รอบ2คือตอนที่เราเข้าเกมมาเสร็จแล้ว และรอบ3ก็คือตอนนี้ไง โคตรบ้าเลย สรุปถล่มเหมือนเดิมมูฮ่าฮ่าเลย ยืนกลางแจ้ง ผ่าใส่หัวผมหน่อยครับ <laughs> ผ่าใส่หัวผมเลยเอาดิ ผ่าใส่ผมหน่อย คนหมา โอ้ พอลาบอกให้ผ่าไม่ผ่า พอลาไม่อยากโดนผ่าไม่ มันผ่าโอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย What the hell? What the hell? ว้าว What the hell? โอเคตอนนี้เราเหลือหัวใจเดียวแล้วนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม เต็ม แตกเลย คนก็น่าจะเห็นแหละ เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ วันนี้ผมจะลงคลิป2คลิปภายในวันเดียวทุกคนดูกันแทบไม่ทัน <laughs> ถ้าทำคลิปลงเยอะ หน่อยแล้วดูกันไม่ทันขอโทษนะเพราะว่า มีแต่อะไรที่น่าสนใจให้กับผมเลย อย่างเช่นอะไรพวกเนี้ยอย่างเช่นอะไรวะ รีโนวิทอะไรวะนี่เลยอะไรวะ อีคังคกส่งจุ๊บ เอาไอเด็กโง่ เอาไอเด็กโง่ เฮ้ยกระจกเหลือนี่หว่านึกว่าไม่เหลือ ไอออปีตาปีปีอะไรวะ เย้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  เย้ โอ้ว้าว โคตรเลย โคตร โอ้โอ้ แกไม่ได้ เฮ้ยบ้านเราไม่น่ารอดพวกเราไปบ้านเพื่อนกัน แข่งกับเวลาตื้อนักแข่งตอนนี้นะนักแข่งโหนักแข่งอาเดอร์กำลังวิ่งมาครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วก็เปลี่ยนหน้าปก ชื่อเอ้ยเปลี่ยนหน้าปกช่องใหม่แล้วนะครับ จะแข่งมาแล้วอุ้ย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 มาหน่อย เย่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  มันขังตัวเอง เพื่อนมันขังตัวเอง บ้า โอ้โหโอ้เฮโนโอ้โหโน ใครจะไปเชื่อว่าบ้านผมว่าจะรอดอ่ะ ใช่บ้านผมไม่รอด เฮ้ยรอดได้ไงวะ รอดเฉย เย้ เราถึงแล้ว เหลือหัวใจเดียวแล้วนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราตัด ไม่ เดี๋ยวตัดเสื้อผ้าบ้างนึงค่ะไม่ใช่พูดผิด ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมจะตัดคลิปให้มันไวๆ ถูกต้องแล้วใครไม่รู้ถึงกับงง <laughs> คนรู้ใช่ไหมว่าผมจะตัดคลิป หรือไม่อย่างต่อไปผมจะทำอะไร มีเวลาแค่5 วิ5 4 3 2 1เฉลยตัดคลิปให้มันไวๆนั่นเองฮะ ใครรู้ก็ฉลาดครับ ใครไม่รู้โง่ครับ <laughs> หนึ่งบวก ก็รู้ไหมเพื่อนผมอ่ะ1 1 1มันได้2ใช่ไหมมันก็ปกติเด็กอนุบาลก็ตอบได้ป.1ก็ตอบได้ แล้วเพื่อนผมอ่ะรู้ไหมมันบอกว่ามันถามไปว่า9 บวก 9ได้เท่าไหร่ไอ้ถามไป10มันบอกว่า10ปกติคนมันก็ต้องเป็น18ใช่ไหมทุกคน แต่ เพื่อนผมมามันบอกว่า10ผมถึงกับอะไร เลย โคตรโง่อะ <laughs> ใช่ไหม ในวนอ่ะมันเขียนโจทย์ให้ใช่ไหม18 บวก 2 ลบ 2เอ๊ถามไป10บอกว่าไอ้ถามไป10เขียนไปว่า 1,100 <laughs> มันยังไม่ถึงประมาณ30 40เลยตอบ 1,100 แล้วโคตร Amazing ไม่ตัดคลิปไปไวๆเลย โอ้ hell no อะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยนอนใส่หัวอ๋อมันใกล้นี่หว่า โอ้โห ก็จะว่าอะไร เว้ยเว้ยเว้ยละเว้ยละ โอ้ my god อะไรฮะดะอะไรโอ้ Skibidi Toilet โอ้โอ้มาดิแน่จริงมาดิแน่จริงมาดิ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะโคตร Amazing เลย มาดิ มาดิ เฮ้ย ไม่โดน โอ้อะไรวะ มาดิ มาดิ เออคราวนี้พวกเรารอดนะครับ ก็เยี่ยมไปเลย คราวนี้ผมรอดนะครับ ก็จบเป็นเพียงแค่นี้ โดยการที่ผมรอดบ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมลงคลิปต่อวันนี้เลย แต่จะคนละเวลาหรือเวลาเดียวกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บ๊ายบายครับ